Zombie Apocalypse.
กราบสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กันในเกม Ryse Son of Rome นะฮะ เป็นเกมที่นานมากๆแล้วนะผมแล้วผมเพิ่งซื้อเก็บไว้ฮะ ซื้อเก็บไว้แบบโคตรพ่อโคตรแม่นานนะฮะ แล้วเพิ่งจะมาได้เล่นลองเล่นครั้งแรกนะครับผม ผมก็ถ่ายเลยนะฮะ เพราะผมคิดว่าเกมมันน่าสนใจดีนะฮะ ก็เกมนี้เป็นเกมแนวโรมันนะฮะ ยุคโรมันนะฮะ ที่ มีสู้กับคนเถื่อนนะฮะ บาบาเรียนนะครับผม เผ่าบาบาเรียนนั่นเองนะ มาแล้วฮะ ฉากแรก อันนี้น่าจะเป็นจักรพรรดิของ พวกเรานะฮะ โรมันแน่ๆ แต่งตัวงี้ชัดเจน ไม่น่าจะเป็นคนเถื่อนได้นะครับผม เกิดอะไรขึ้นกัน มันเกิดอะไรกันขึ้น วิ่ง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 ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่ง ยังวิ่งอยู่นะ น่าจะโดนโจมตี เมืองน่าจะโดนโจมตีนี่ครับ แม้คนไม่วิ่งกระเจิงขนาดนี้ เป็นเกมที่ภาพสวยมากนะฮะ เขาอยู่ที่นี่ พระเจ้าช่วยด้วย เขาจะฆ่าข้า ภาพสวยสวย
He's here! He's here! Help me! Help me!
วิ่งมาข้างนอกแล้วนะฮะ ไหนฮะ อาณาจักรโดนโจมตีจริงๆด้วย
Defend your emperor!
ปกป้องกษัตริย์ของพวกเจ้า
I, Nero,
ข้าคือนีโรออกัสตัสเจอร์มานิคัส ขอสั่งให้พวกเจ้าปกป้องกษัตริย์ของเจ้า อ่านะครับ ฉากก็น่าจะตัดมาที่พระเอกเรานะ โอ้โห สู้กันเดือดมากนะผม โคตรเดือดบอกเลย นี่ฮะพระเอกเรานะ ทำไมถึงทิ้งข้าที่เป็นกษัตริย์ของเจ้าน่ะ Ryse Son of Rome นะครับผม เกมดีนะเนี่ย โหพระเอก เซเวรัส มาหาข้าตรงนี้ เอาสิ่งนี้ไว้บนที่สูงสุดเท่าที่ข้าจะหาได้ เมื่อพวกบาบาเลียนเห็นพวกมันจะกลัว การต่อสู้จะเป็นของเรา นะฮะ เราจะได้เล่นเป็นพระเอกเราแล้วนะครับผม โคตรเท่ฮะท่านผู้ชม อื้อหื อันนี้จะมีสอนการเล่นหรือไม่ อ่าเหมือนจะเป็นการสอนการเล่นเบื้องต้นนะฮะเอ้ยกด A นี่นี่เหมือนเป็นการ defense ป้องกัน อันนี้ เอาโล่ฟาด เอาโล่ฟาด หมุนเลย หมุนเลย เอามีดฟัน เอามีดฟันเลยเราปุ่มนี้คืออะไรฮะอ๋อ เป็น perk นะครับผม กดนี้เพื่อฆ่า เอ้ย อ่า โอเค โอ้โหโคตรเท่ฮะ อ่า เรียบร้อย มาครับ ต่อ เฮ้ยเนี่ยโหโคตรเกมภาพสวยมากฮะ ดีใจฮะ เออ ตายไป โหดันไปไหนฮะเนี่ย ดันไปไหน อ๋อ ดันหล่นลงไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณพี่ใจเย็นครับ ผมเพิ่งเล่นนะคุณพี่ เอาผิดตัวผิดตัวตัวนู้น ตีกูเหรอฮะมึงตีกูเหรอ นี่แขนขาดไป ตายไป เอาโล่ฟาดแม่งเลย โล่ฟาดแม่งเลย อะไรเอา เอาไง เอาไงอะเอาไงอะตาย ตายโดนปาดคอครับผม เอ้ย โอ้โหทำไมต้องทานทาหน้าสีทำไม คิดว่ามันเท่เหรอ เท่เหรอฮะ กันได้ไม่ได้แดงผมหรอก นี่ นี่ ตายไป ตายไป นะเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรฮะ อ๋อ เราต้องไปตรงนู้นนะครับ โอ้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 โหแม่งยิงธนูไฟมานะฮะ โดดไงฮะเนี่ย ไปไงฮะ เอ้ยเอ้ยยังมีอีก นึกโอ้โห นึกว่าต้องไปแล้ว เอ้ย มีการกดค้านได้แบบทีเดียวรวดเดียวนะฮะ หัวกะโหลกแดงเมื่อกี้นะครับผม ขึ้นมาเป็นแดงๆนี่ฆ่าได้เลยนะฮะ พวกบาบาเลียนใกล้เข้ามาแล้ว ตรงประตูทางเข้า เราต้องรีบไปสกัดมัน เยี่ยมไปเลยนะฮะ อื้อหือ โอเคครับ เขาบอกให้ไปช่วยตรงนี้นะครับผม เฮ้ย โอ้โห ใจเย็นครับพี่ นี่หลบได้เว้ย โอ้โห เต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม ยังไม่ได้พังบันไดฮะ หลัง อื้อหือ ไม่ทัน ตัวนี้จะตายแล้วครับ เอาแม่งก่อน เอาแม่งก่อน มายุ่งทำไม มายุ่งทำไม หลังชนกูเลยมึงเนี่ย เอาไงวะ เอาไงวะฮะ เก่งเหรอ เก่งเหรอ มีขวานละเท่เหรอฮะ มีขวานละเท่เหรอ มีขวานละเท่เหรอ มีมีดโว้ย นี่ นี่ ตายไป ตายไป มีใครอีก มีใครห้าวอีก ห้าวเหรอ ห้าวใช่ไหม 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 ห้าวจัง ห้าวจัง คนเรานะ พังบันไดทิ้งก่อนนะ ถีบบันไดทิ้งก่อน มาอีกแล้ว คนห้าว คนห้าว ตายไป คนห้าวเหรอ ตายไป นี่ไงเรา นี่ไง เฮ้ย คนนี้ใครอะ เออ อะไร อะไร ทำไมคนห้าวเยอะจังวะครับ ทำไมอะ ทำไม อ้าว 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 อะไรวะ โดนลัดคิวอะท่านผู้ชม ไม่ได้ปะ โอ้ ไม่ยอมอย่างเงี้ยนะ โอ้ มาเต็มเลยฮะ อุ้ย ใครยิงก้อนหินมา โดนพวกแม่งเต็มๆเลย ยังไม่หมดอีก นึกว่าตายหมดแล้วนะเนี่ย หลังเข้าครับ เอ้ย เอาตัวนี้ก่อน ผมกดผิดเลย พลาดเลย พลาดเลย ทำกูพลาดเลย ข้างหลังอะ ทำพลาดเลย เล่นแม่งเลย พลาดเหรอ ทำกูพลาดเหรอ โดน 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 ตายตายตายไปตายไปโอ้โหแขนขาดเห็นเห็นนะ โอ้โหเกมแม่งภาพ จริงจังมากนะครับผมอันนี้ต้องสั่ง ให้ลูกน้องยิงธนูนะ โอ้ยทำงี้ได้ด้วยโคตรเทพ โอ้โหอย่างเท่ครับท่านผู้ชม บาบาเรียนโอ้มาเต็ม โอ้โหอะไรครับเนี่ย ถ้าเยอะขนาดนี้ มากันแล้วฮะโอ้ยครับถือขวานมาแล้ว หมายังโหด กันเร็วพวกเรา ตั้งรับไปทหาร รับทราบหน่วยสิบแปดอยู่ในการต่อสู้ตอนนี้อีกสามหน่วยรอให้ท่านออกคำสั่ง สกอร์เปียนอาร์เชอร์และคาตาปูนเนส เยี่ยมไปเลย อันนี้ตั้ง เหมือนจะตั้งธงนะฮะเป็นจุด formation นะผมว่าแบบเราต้อง defense ตรงนี้นะฮะ อ่ามีเล่นแบบนี้ด้วยโอเคครับ เฮ้ยยิงธนูได้ ยิงยิงเข้าถังไม่โดนอีก เออโดนแล้ว นี่เรานี่เรา มันให้ยิงเรามันให้เรายิงตรงไหนเนี่ยอ๋อยิงไปเรื่อยๆครับ อ๋อเทไฟได้อ้าว <laughs> รีบเทเลยฮะ ทำไมไม่ระเบิดวะอ๋อระเบิดแล้ว อ๋อนี่สั่งเพื่อนยิงตรงนี้ได้เลยนะเทไฟก่อนครับขึ้นมาแล้วฮะ มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้วอุ้ยลูกน้องลูกน้องร่วงต่อหน้าต่อตาลูกน้องร่วงต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเราเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเดือดนะเดือดเดือดมากฮะคนโคตรเยอะเลยฮะ โอ้โหมากันจากไหนครับเนี่ยมากันยังไงครับเนี่ย ไม่คิดจะทำอย่างอื่นกันเหรอครับเนี่ยเอามากันเยอะเลยนะครับเอามาให้เราเคลียร์ตรงนี้ด้วยฮะโทษทำไม่เห็นนะมัวมันอยู่ฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอุ้ยพี่อ้วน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 อะไรวะอะไรวะมีตรงนู้นอีก ยิงนะครับ เอ้ยโทษเทพโอ้ระเบิด ไม่ต้องมาพี่อ้วนพี่อ้วนมาทำไมพี่อ้วน มากันทำไมวะมาทำไมไอ้บ้านนาโดนน้องไม่ต้องกลับคืนมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออโดนไป มากันเต็มเลยมากันเต็มเลยเหรอมากันเต็มเลยพี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนอีกแล้วพี่อ้วนอีกแล้วพี่อ้วนพี่อ้วนมากันยังไงวะ มากันทำไมไม่ต้องมากลับไป โอ้ธนูใครฮะน่ะ ธนูพวกมันแน่ๆเลยฮะ อ้าวไม่ได้อ่านเลยฮะเมื่อกี้บอกว่าอะไรฮะ <laughs> มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว มากันแล้วมากันเต็มมากันเต็มเลย มากันเต็มสุดๆโอ้โห พี่อ้วนพี่อ้วนอีกแล้ว โอ้โหต้านยากมากเลยนะเนี่ย เยอะฮะแม่งโคตรเยอะเลยฮะมีปีนจากทางนี้ด้วยครับเนี่ย แล้วจะชนะยังไงวะครับเนี่ย โอ้โหมากันอะไรขนาดนี้ เออลูกไฟฮะลูกไฟมา ท่านผู้ชมลูกไฟมาเขาบอกให้ถอยกลับถอยกลับแล้วนะ โอ้โหโอ้โหจอสั่นสั่นสะเทือนไปหมดเลย โอ้ยโอ้ยไปเถอะครับพี่โอ้โหพี่กระเด็น อาการเป็นไงบอกหมอสิ <laughs> ปิวเลยฮะ เอ้าชนะด้วยฮะ รอดอยู่ได้ยังไงครับเนี่ย โอ้เยี่ยมไปเลย อ้าวมีมีจออัปเกรดขึ้นมาอ๋อนี่มีอัปเกรด skill ด้วย โหระดับเราแล้วนะฮะมีอะไรบ้างดูก่อน แหม มี focus burn อัปเกรดนะครับ ระดับเราแล้วนะครับ อัพอะไรดีวะ <laughs> เฮ้ยนี่อัพพวก อี พี ว่ะมีเงินเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามหมื่นนะไอทุยอัพ อี พี รัวๆเลยก็ได้ป่ะครับ นี่ผมว่าได้แล้วเนี่ยเออเดี๋ยวอัพไปเลยเนี่ย เอาพวกนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะน้อยหน้ากันเหลือหกพัน หกพันซื้ออะไรได้บ้างครับซื้อเลือดแล้วกันนะ อ่ะโอเคไปต่อ ลุยเข้าไปข้างในกันเถอะ checkpoint แล้วนะ เขาอยู่ที่นี่ ช่วยข้าด้วยข้าขอสั่งเจ้ากษัตริย์ข้าไม่ต้องห่วงเราป้องกันไว้หมดแล้ว
นะครับ
ข้าเป็นห่วงเรื่องบาบาเลียนข้าเป็นห่วงเรื่องเขาเราต้องหาที่ปลอดภัยที่ปลอดภัยไม่มีที่ไหนปลอดภัยจากปีศาจ เราต้องหาที่ปลอดภัยที่ห้องโถง ห้องโถงเหรอไม่ไม่ห้องใต้ดินดีกว่าทางนี้ คอยตามไปนะฮะ พี่ตามไปที่ไหนท่าน ครับผมตามอยู่ครับท่านเดี๋ยวผมนำท่านได้ไหมผมวิ่งนำท่านแล้วท่านผมไม่ตามท่านแล้ว ท่านแม่งช้าท่านโห อะไรอะเออมาที่ โห ภาพโคตรสวยนะอุ้ยลูกน้องสู้กันอยู่ไปช่วยเร็ว อ๋อนี่ครับมันมี perk จริงนะฮะ อุ้ยอุ้ยโดนหลบหลบโทษโทษมึงฟันกูเหรอ เอ้ยโอ้โหเยอะมากฮะท่านผู้ชม เอ้ยได้อยู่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 ตายไปตายง่ายเกิน หลบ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 เฮ้ยเฮ้ยหลบได้ไม่ได้แดกผมหรอกระดับนี้แล้วนะ แขนขาดไปโอ้โหไม่มีระบบเซ็นเซอร์ฮะตรงนี้โอ้โหขาขาดด้วยฮะโคตรเถื่อนเกมแม่งโคตรเถื่อนเลยจะติดแดง YouTube ไหมเนี่ย เอาดิเอาดิเอาไงอะข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลบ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 แหมไม่ได้แดกผมหรอกโอ้โหผมนี่ยิ่งกว่าจาพนมจาพนมจาพนม ไม่ได้แดกไม่ได้แดก เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ครับอ้าวกดปิดปุ่มโอ้โหเสียใจ แหมกะว่าจะกดตัว X นะผมไปกดอีกที่นะ เอาไม่ได้แดกไม่ได้แดกผมบอกผมบอกแล้วผมเก่งผมเก่งผมเก่งเกมนี้เกมนี้ผมเก่งมากผมเก่งมากผมบอกเลยผมเก่งมากนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวที่จ้องเราอยู่เราต้องเล่นแม่งเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยจ้องทำไมจ้องทำไมอุ้ยหลบได้นะโอ้โหเทพเอ้ยโอ้โหตัวนี้มาไงมาไงอย่าลุมอย่าลุม อย่าทำตัวมาม่าได้ไหมหลบหลบเอาดิเอาดิ ตัวนี้จะตายตัวนี้จะตายเอาแม่งก่อนเอาตัวจะตายก่อนเอาตัวจะตายก่อนมึงที่หลังเลยมึงที่หลังเลยที่หลังเลยเอาไงวะเอาไงวะห้าวจังห้าวจังตีฉัน เอาหลบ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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกเฮ้ยมันหลบได้ฮะโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โห skill ดีนี่ไงเราหลังเข้าหลังเข้าหลบได้โอ้โหภาคมันมวยเลยบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเจ็บนะโดนนะหลบไม่พ้นนะ เอาไงแล้วเอาไงแล้วจะไฟเหรอจะไฟเหรอไฟใช่ไหมไฟใช่ไหม จะไฟก็ตายไปตายไป อีกตัวหนึ่งหลบโอ้ย หลบไม่พ้นนะเอาดิเอาดิจะไฟเหรอจะไฟเหรอ เอาไงวะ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  แม่ หอบแดกนะทุกผู้ชม <laughs> ปลดล็อก achievement อะไรฮะน่ะ เหนื่อยฮะเหนื่อย จังหวะนี้บอกเลยว่าเหนื่อยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีตัวนี้มีไฟด้วย Now you burn โรมันโอ้ย ไอ้เหี้ยเล่นเล่นไฟฮะตัวนี้อ้าวลูกน้องตายหมดเลยฮะดิ้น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 โอ้โหตัวนี้แม่งนักกายกรรมชัดๆค้อนไฟทอหรือเปล่านี่เทพทอใช่ไหมโอ้โหตัวนี้เราไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะ เฮ้ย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  โอ้โหโหดเหรอเทพทอเหรอมึงอะ เทพทอเหรอเทพทอเหรอฟาดเดโลฟาดเดโลติดมุมแล้วติดมุมแล้วตายไหมตายไหมไม่ตายทีบทีบทีบเนี่ยสปาร์ตันเคยดูไหมสปาร์ตันอะสามร้อยอะเคยดูไหมเคยดูไหมเคยดูไหมติดมุมตายมึงติดมุมตายแน่อย่างงี้ติดมุมตายนี่โลฟาดตีตีตียังไม่ตายไม่โดนเอาดีเอาดีเอาตาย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 แน่มึงนี่เราเทพท่อมึงอะโดนโดนตายไปตายไปโอ้ไม่เท่าไหร่ฮะ <laughs> บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่
Quickly!
ควิกลี่
Oh, come on. Come on.
เขาจะให้เรา มาที่นี่กับเขานะครับผมเป็นห้องลับนะน่าจะห้องลับใต้ดินไว้หลบพวกศัตรูแน่นอนนะครับผม
Quickly.
เก็บมีดแล้วนะ โคตรเท่ครับท่านผู้ชม อะไรมันจะเท่ปานนั้นวะ รู้งี้เกิดในยุคโรมันก็ดีเหมือนกันนะ
Risen from the dead. I swear it.
Damocles?
นะครับ
Damocles is a myth.
ภาพ สวยฮะ
Only men kill men, my emperor. The gods may guide us. They never interfere with the affairs of mortals.
Oh, and what great oracle told you this, General?
My father.
My father นะครับผม
We will be safe here.
ยศเรานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
Well, I pray to the gods that we will be safe.
Oh, we will be safe here, Emperor. As safe as we can be.
Safe. Yes, safe, thank God. But you... What family? What's your name, soldier?
Marius. But my name is of no import.
นายชื่ออะไรทหารมาริอัส เราชื่อมาริ
My story, however,
อัสนะครับผมพระเอก
is.
อ่ะ
My father taught me that we are fated by the gods,
เอานี้เล่า เหตุการณ์นะครับ พ่อข้าบอก เรื่องพระเจ้าที่กำหนดชะตาเรา
we alone choose our path.
แต่มันจะทำให้โดดเดี่ยวในสิ่งที่เราเลือก
You were fated to be an emperor, and I, a soldier.
โชคชะตาของท่านคือกษัตริย์ แต่ข้า คือทหาร
My father's sense of honor
พ่อข้าทำ ตามในเส้นทาง
drove him to follow a path to serve the people.
ของเขาเพื่อรับใช้ประชาชน แต่ว่าอะไรที่ผลักดันเราไปในเส้นทาง
Drove us to take the paths we did.
นั้น อะไรที่ทำให้ เราเป็น
What made us the men that we are today.
อยู่อย่างทุกวันนี้
My story begins
เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว
some ten years past.
เล่าถึงตอนเราเป็นเด็กนะครับผม โอ้โห ภาพสวยมากฮะ เมืองโคตรสวย นี่เรานะ มาริอัส นะครับผม ตอนเป็นทหารแรกๆแน่เลยว่า อันนี้พ่อเรา
Father.
โคตรหล่อ
Marius?
พ่อ มาริ อัส
It's good to see you again.
ดีใจที่เจอท่าน
Uh, how do I look?
ข้าดู เป็นไง เหมือนทหารโรมันหรือยัง
Every inch the Roman soldier.
You look fine, my son.
เจ้าดูดีมากลูกชาย ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
Welcome home.
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
Welcome home.
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน โอ้เราเป็นทหารใหม่นะ
Do you know where you're to be posted?
Alexandria.
Ah,
เจ้าได้ประจำที่ไหน อเล็กซานเดรียอ่า
Alexandria. That's
อเล็กซานเดรียที่นั่นเงียบดี
quiet province.
นะไม่ต้องชอบ
Your mother will.
I didn't join the army to bask in the sun, Father.
ข้าไม่ได้เข้ากองทัพเพื่อไปดูพระอาทิตย์นะ ข้าอยากสู้เหมือนท่านพ่อ
Like you did for the Empire.
All in good time, my son.
เมื่อถึงเวลาลูกชาย เมื่อถึงเวลา
All in good time. Remember,
จำไว้นะ ศัตรูของเจ้า ไม่ได้อยู่แค่ใน
not all your enemies will be found on the battlefield.
สนามรบ
Father?
ท่านพ่อ อันนั้นแม่เรานะ
Marius!
มาริอัส แม่เรารู้เปล่าวะ <laughs> เอาไม่ใช่แหละแม่เราแหละหน้าตาอย่างนี้
Let me look at
ดูเจ้าสิ หล่อมาก
So handsome.
ท่านแม่ได้โปรด อ่าใช่ด้วยแม่เราฮะ
Your sister is eager to see you.
You will see her soon enough, Mother.
อ่าเรามีน้องสาวด้วย
For now, I wish to speak with our son alone.
Fine. I shall go and find your sister.
เรามีน้องสาวด้วยนะ พระเอกมี น้องสาวนะ
Is there something troubling you, Father?
We will talk in good time. For now, let's see what you've learned.
อ่ะ อันนี้ โอ้โห สุดยอดนะ อันนี้ อ๋อ ให้เราสู้กับพ่อฮะ
Ready yourself.
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมก็ ตัดไปเอาไว้ part หน้านะ
First, break my guard.
ผม part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะ มีอะไรติชมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผม ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายครับ